สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Intel
ข้อมูลลับหนังใหม่
แล้ววันนี้ก็อยู่กับหมูนะครับ
อยู่กับน็อตด้วยครับ
สำหรับรายการเรานะครับจะชวนคุยเรื่องราวเกี่ยวกับหนังและก็ซีรีส์นะครับ พร้อมกับพูดคุยเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ไม่เน้นรีวิวหรือสปอย
อ่า
สัปดาห์นี้ขอเปิดประเด็นพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Presence สิ่งหนึ่งที่อยากจะคุยเรื่องนี้เพราะว่าเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่น่าสนใจแล้วมักจะทำหนังออกมาได้สนุกชวนติดตามผู้กำกับก็คือ Steven Soderbergh นะครับ
อืม
ถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยเขาคือผู้กำกับทำเรื่อง Ocean Eleven
อ่ะฮะ
แล้วก็ในตระกูลของโจรปล้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็
แล้วมาทำหนังผีเนี่ยนะ
เรามาทำหนังพี่เขาทำหลายหลายแนวมากแปลกที่เขา
เขามีหลายแนวเขามีหลายแนว
คือเขาก่อนหน้านั้นเขาทำเรื่อง Traffic เป็นแบบดราม่าเข้มข้นจ๋าเลย
อ่า หนังดราม่า
ยุคแบบ 2000 น่ะแล้วก็มีทำเรื่อง
อือฮึ
Contagion พุ่งกับที่มาก่อนการ
อืม
ก่อนยุค โควิด
หนังที่คนที่เจอโควิดแล้วกลับไปดูก็คือตื่นตาตื่นใจว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนอย่างนี้
ใช่เฮ้ย ใช่
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นหนังเรื่องนี้ก็เหมือนจะ กลางๆนะ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่ก็เป็นหนึ่งในหนังที่ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าสนใจว่ะ แล้วก็ทำได้ที่ในลักษณะที่แบบ พอเราเจอเหตุการณ์โรคระบาดจริงๆอ่ะต้องย้อนกลับมาดูเรื่องนี้ทีเดียว ทีนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันดีกว่า Presence มันเป็นเรื่องราวภาพยนตร์ที่น่าดูหรือเปล่าครับพี่น็อต
สำหรับเรื่องของ Presence มันเป็นการเล่าเรื่องของครอบครัวที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่ตั้งอยู่ย่านชานเมือง เปิดมาก็คลาสสิกหนังผีแล้ว
เออ
มีบ้าน
มีบ้านย้าย
แล้วก็มีคนย้ายเข้ามา
บ้าน
เสร็จแล้วไม่นานหลังจากย้ายเข้าพวกเขาเริ่มรู้สึกว่า มันมีบางอย่างซ่อนอยู่มันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่มองไม่เห็นเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกับพวกเขาในบ้านหลังนี้
อ่า
ความสยองขวัญที่พวกเขาเผชิญจะถูกถ่ายทอดผ่านมุมมองของวิญญาณที่สถิตอยู่ในบ้านเฮ้ย
สรุปมันคือหนังผีใช่ไหม
มันคือหนังผีมุมกลับ
หนังผีมุมกลับ
เขาว่ากันว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นมุมมองใหม่ๆของหนังผี
อืม
อาจจะมีการนำเสนอของผีที่มองคนไหม
ไม่แต่มันก็มีทำมาแล้วไงมันก็ไม่ได้แบบใหม่ขนาดนั้น ผีที่มองคนก็ The Other ไง
The Other มันสรุปแบบหักมุมจบไงแต่เรื่องนี้มันอาจจะเริ่มแบบเริ่มเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ อ๋อผีมองเลยเหรอเออ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย
<laughs> อะไรอย่างนั้น แล้วก็มีนี่ด้วยนะ มุมมองของผีอีกเรื่องหนึ่งคือ A Ghost Story
อ่า
หนั งสุดเหงา <laughs> สุดโรแมนติก A Ghost Story
เรื่องของ Presence ผีที่มองคนพี่ว่าก็น่าสนใจเพราะว่า Steven Soderbergh เงี้ย
อืม
ถ้าไม่โดน Blumhouse จีบก็คงต้องเป็นหนังที่มีอะไรที่ไม่ใช่แค่ว่าคนมาอยู่ในบ้านแล้วเจอผีเหมือน Paranormal
เออเออ
Activity ถูกไหม
เออ
เพราะฉะนั้นมันต้องแบบ มีอะไรที่แปลกใหม่แน่นอน
ด้วยลายเซ็นผลงานของผู้กำกับเองเนี่ยเรียกว่ามีมาตรฐานแล้วก็มีความน่าสนใจ
อ่ะฮะ
คือเขาเป็นสายผู้กำกับภาพยนตร์แนวอาร์ตเฮาส์แล้วก็ อีกทั้งเขาก็ทำในเชิงพาณิชย์ได้อะไรเงี้ยอย่างหนังอาชญากรรม Ocean Eleven อย่างเงี้ยก็แบบ รับรองว่าใครดูก็รู้สึกว่าดูสนุกแล้วก็เป็นหนังอาชญากรรมที่หนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องแบบค่อนข้างที่จะแบบเอาตามอะลอกเลียนหรือว่าเป็นสูตรหนึ่งในหนังสูตรสำเร็จหนึ่งหนังอะ
อือฮึ
หรือเขาก็ยังเจาะประเด็นสังคมอย่างที่เกริ่นมาแล้วอย่างเรื่อง Traffic แต่เขาก็จะมีหนังพวกแบบหนังทดลองเหมือนกันนะ
อืม
ในการใช้เทคนิคการเล่าเรื่องการถ่ายทำแปลกใหม่เช่นถ่ายทำด้วยกล้อง iPhone อะไรเงี้ย แล้วก็ ตัวเขานี่ยังทำหน้าที่โปรดิวเซอร์ให้กับภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์อีกหลายเรื่องด้วยก็เรียกว่าทำหลายตำแหน่ง
อือฮึ
เขาก็จะแบบได้มุมมองที่รอบด้านแล้วก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันเขาบอกว่า ตัวของสตีเฟนเนี่ยเขาชอบใช้ชื่อปลอม
อ
เป็นชื่อืในเครดิตอย่างปีเตอร์แอนดรูเวลาถ้าเขาถ่ายภาพ
ม อ่า
แล้วก็แมรี่แอนเบอร์นาร์ดเวลาตัดต่อ
อ่า
อย่างนี้ คือจะได้ดูว่าเหมือนแบบหลายๆคนอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่งั้นจะเป็นแบบ
<laughs>
produce โดยสตีเวนโซเดเบิร์ก
นี่มัน เป็นเฮีย
กำกับโดยสตีเวนโซเดเบิร์ก อย่างเงี้ย
นี่มันแบบเฮียรับจบนะ
มันมีนะไอ้ภูมิกับไอ้เรื่อง Spy Kids มั้ง
อ่าฮะ
ที่แบบพอเครดิตขึ้นมาแม่งชื่อมันอยู่คนเดียวอะ
<laughs> ทำเองดูเอง
เออทำเองเล่นเองดูเองตัดเองถ่ายเองคือแบบ
เออ
ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็อาจจะใช้ชื่อปลอมเข้ามานะครับ
จริงๆเนี่ยเขาก็มีเรื่องที่เป็นเหมือนบทวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำไมแบบเรื่องนี้มันถึงน่าดู
อ่ะ
ถ้าเรามาวิเคราะห์กันนะเพราะว่าการที่เล่าหนังผีในมุมมองของปัจจุบันเนี่ย คือถ้าไม่บรรยากาศน่ากลัวถูกไหมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานบ้างหรืออะไรที่มันแปลกๆบ้างอะไรเงี้ย เออหรือไม่ก็ jump scare หรือผีแบบโจ๊ะโจ๊ะคึงคึงอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นผีแล้วมันก็ต้องมีความน่ากลัวถูกไหม ความรู้สึกของการที่ให้ตัวละครประสบกับเรื่องแปลกๆและกดดัน และบทสนทนาต่างๆมันจะคล้ายๆกับเรื่อง Traffic อะ Contagion ที่แบบเน้นไอเหตุการณ์แบบผีหรือไวรัสหรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นอยู่รอบนอกแต่ความสำคัญจริงๆคือคนต่างหากแหละ อย่างที่เรารู้กันว่า Contagion คือนางเอกอะไปติดไวรัสแต่ไฮไลท์มันมีชู้ซ่อนอยู่ไงเรื่องมันก็เลยเหมือนพูดแบบไม่ตรงไปตรงมา
อ่าโอเค
คือจะบอกว่าไอ้การที่มันมีบางอย่างบล็อกตัวละครอยู่อะไม่ให้ตรงไปตรงมา
ครับ
แสดงว่าในเรื่องราวการเล่าเนี่ยมันอาจจะมีความซับซ้อนหรือมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่น่ากลัวกว่าผีอ่ะก็คือคนทั้งหมดที่อยู่ในนี้แหละ มันอาจจะเป็นตัว conflict ที่ทำให้เราดูหนังผีในมุมมองใหม่ว่าเฮ้ยคนแม่งอาจจะน่ากลัวกว่าผีว่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แม่งซ่อนอยู่อะไร
อืม
เรื่องนี้นอกจากสตีเฟนโซเดนเบิร์กแล้วอะยังมีเดวิดโคเอฟที่เป็นมือเขียนบทชื่อดังด้วยเวยคนเนี้ยเขียนเรื่อง Panic Room
อ่า
เห็นไหมแสดงว่าไอการทำในที่แคบอะสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านในที่แคบสถานการณ์เนี่ย และความดราม่าน่าจะเอาอยู่
ครับ
และที่สำคัญหนังเรื่องนี้พี่ว่าบท jump scare จะไม่เยอะหรอก
อืม
แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ใครดูหนังประเภทแบบ Hereditary หรือ หนัง Sixth Sense หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าความหลอนที่ค่อยๆสะสมหรือภาษาอังกฤษก็คือ slow burn horror เว้ย
อืม
ค่อยๆค่อยๆกดดันค่อยๆหลอนมาเรื่อยๆ
อืม
จนสุดท้ายแล้วคนดูแม่งแบบเล็บจิกอ่ะนั่งเก่งอ่ะ
สำหรับเรื่องเนี้ยต้องไปดูในโรงแหละเพราะว่า ผู้กำกับหนึ่งละ สิ่งที่สองก็คือจากที่เห็นน่ะมันเป็นบ้านผีสิงที่เป็นแบบรูปแบบใหม่จากที่ดูตัวอย่างหนังนะเขาใช้มุมกล้องในการถ่ายโดยอย่างเช่นการใช้ภาพกว้างอย่างเงี้ยมันให้ความรู้สึกแล้วก็การเคลื่อนของกล้องอะมันทำให้เหมือนตัวเราอะเป็นผีเว้ย
อ่ะฮะ
แล้วก็เหมือนแบบเราล่องลอยแล้วก็เหมือนแบบดู ผู้คนในบ้าน คนที่เข้ามาอยู่ใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็ความรู้สึกเหมือนแบบเราเป็น observer
อืม
แล้วก็มองหรือไม่แน่ใจว่าเราเองเนี่ยเราเป็นผีหรือเปล่า
อือฮึ
เออให้มุมมองนั้นสำหรับตัวบ้านผีสิงแต่จะว่าไปว่ามันก็ยากนะในการจะทำพวกหนังบ้านผีสิงเพราะว่าเราเห็นว่ามันมีเป็นร้อยเป็นพันเรื่องอะที่เป็นหนังบ้านผีสิงที่ว่า
อือฮึ
อ่ะเรื่องผีจะมีสองอย่างก็คือบ้านที่มีประวัติ
อ่ะ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่เข้ามาอยู่ใหม่แล้วก็มาเจอเนี่ยแหละบ้านที่มีประวัติ อย่างที่สองก็คือสิ่งของหรือวัตถุใช่ไหม
อือฮึ
เออไปจับไปเก็บวัตถุอะไรมาสักอย่างแล้วก็สิ่งนั้นเนี่ยมันมีอาถรรพ์หรือว่ามันมีคำสาปอยู่นั่นเอง
อ่าโอเค
เออแล้วทีนี้อยากจะรู้ว่า ถ้าสมมุติอยากจะทำหนังบ้านผีสิงอ่ะมันต้องมีองค์ประกอบอะไรเป็นแบบ ตายตัวหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยหนังผีเนี่ย ถ้าดีเนี่ยบ้านผีสิงถือว่าเป็นช้อยที่ดีเพราะว่าหนึ่ง
อืม
มันประหยัดงบเพราะมันมีสถานที่เดียว
อ่า
ถูกไหมเราคงไม่ค่อยเน้นหมู่บ้านผีสิงไงมันไกลมันหลายหลังเราเอาเฉพาะบ้านเดียวนั่นแหละ
อ่า อ่า
บ้านผีสิงสองก็คือเล่นง่ายกับคนดูเพราะอะไรทุกคนมีบ้าน
อืม อืม
ทุกคนจะมีองค์ประกอบเหมือนกันทุกคนมีห้องนอน
อืม
ทุกคนมีตู้เสื้อผ้าเหมือนกันถูกไหมทุกคนมีห้องน้ำมีหน้าต่างคือ
อืม อืม อ่า
ของพวกนี้มันเป็นของที่คนดูแม่งจับต้องง่ายไป
อืม
และคนดูมักคุ้นกับบ้านตัวเองอย่างเช่น
อืม
นางเอกนอนอยู่ หน้าต่างเปิดแชะ <laughs> เห็นไหม
<laughs> ประตูปิดปึ้ง
คือ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูได้แบบนอนอยู่แม่งตู้เสื้อผ้าแง้มันอีดอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้ อ่า
จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่พี่ว่ามันค่อนข้างเล่นง่ายกับคนดูเพราะมันมีเขาเรียกว่า common ในสิ่งที่
อ่า
ร่วมกันอยู่
อืม
ถูกไหม
แล้วก็ไม่ต้องใช้ทุนเยอะใช่ไหม
แล้วยิ่งพวกเสียงเสริงอะไรอย่างเงี้ยประตูปิดเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันใช้เสียงได้เยอะถ้าหมวกไปดูแบบ
อ่า อ่าอ่า
Blair Witch Project อย่างเงี้ยมันเสียงมันก็คุกคู่คุกคู่ถูกไหม
อ่าอ่า
มันไม่ค่อยได้อารมณ์เท่ากับแบบอยู่ดีๆมีเสียงหน้าต่างเปิดอ่ะอีดนะแค่เสียงเนี้ยไม่ต้องเล่ามากแล้วมันก็ได้ความน่ากลัวไปโดยปริยายแล้ว
อ่า อ่า อืม
เอานี่คือเรื่องของหนังกันนะส่วน เรื่องสำคัญจริงๆเนี่ยที่ต้องมี6องค์ประกอบเว้ย
อืม
อย่างแรกเลยก็คือ haunted space
อืม
พูดง่ายๆหนังเนี่ยมันต้องมีสถานที่ที่เขาว่ากันว่ามีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
อืมคือต้องไปถ่ายสถานที่จริงๆเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ดิ ไม่หมายถึงว่าเราก็ต้องสร้างเนื้อเรื่องขึ้นมาก่อนถูกไหม
อ๋อสถานที่ขึ้นมา ต้องมีจุดที่แบบ
อย่างเช่น
อ่า
มันอยู่ในศาลมันก็ต้องศาลถูกไหมมันจะไปอยู่ที่อื่นไม่ได้จะอยู่ตรงต้นกล้วยไม่ได้
อ่า อ่า ผีช่องแอร์ก็ต้องอยู่ในช่องแอร์
มันก็อยู่ห้องแอร์ใช่ เดี๋ยวมันจะตามกลับบ้านค่อยว่าไปอีก
<laughs> อ๋อ
นึกออกเทปผีดุก็ต้องอยู่ในเทปถูกไหม
ผีไม้จิ้มฟัน
มันต้องอยู่ใน
มี
<laughs> มันไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เหรอ เฮ้ยแต่เหมือนมีเคยมีไม่ใช่เหรอผีไม้จิ้มฟันมีปะมะมะ
อันนั้นเขาแซวว่าถ้าเกิดผีตะเคียนเนี่ย
อ่า
ถูกเอาไปทำไม้จิ้มฟันเนี่ยไม่มีผีอยู่ทุกที่เหรออะไรเงี้ย
<laughs> เหมือนไม่ไม้จิ้มฟัน อ่า
พลังงานวิญญาณอยู่รอบตัวเราไง
อ่าโอเค
อย่างที่สองก็คือ slow burn horror ที่เรากล่าวไปถึงเนี่ยก็คือความน่ากลัวสะสม
อืม
จะทำหนังผีให้ดีเนี่ยอย่าตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่แล้วหายไป
อ่า
ค่อยๆให้คนดูกลัวทีละนิดทีละนิด
อ่าฮะ
คือถ้าเปิดปึ้งเลยอ่ะพี่ว่ามันเป็นหนังที่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจะน่าสนใจแล้ว
อ๋อ
เราเอาไปท้ายๆหน่อย
อืม
ถูกไหมเหมือนเราเล่นรถไฟเหาะอ่ะเราคงไม่ไปถึงปุ๊บแม่งตกเลยอ่ะถูกไหมเราค่อยๆขึ้นก่อน
อืม อืม
หลอกคนด้วยการค่อยๆหวาดเสียวเล็กน้อยมันค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วให้คนจินตนาการว่าโหมันตกสูงแน่แต่อาจจะยังไม่ต้องสูงก่อนอะไรเงี้ยมาฮวบสุดท้าย
อืม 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 อืม
jump scare
นะ
มีไม่เยอะแต่ควรมี
อืม
คือถ้าเราจำได้นะ Sixth Sense เป็นตัวอย่าง jump scare ที่พองามที่สุด
อ่า
ถูกไหมอย่างน้อยก็มีเด็กลงมาปึ้งเลยมีคุณยายนั่ง เปิดตู้เย็นอยู่ยายบ้านไหนก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
อย่างน้องคนที่แบบโดนเล่นปืนแล้วปืนระเบิดขมองอ่ะ
คือพวกเนี้ยมันควรมีแต่ว่าถ้าใช้มากไปอ่ะมันจะเฝือคนจะไม่ คนจะแบบชินอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ คืออย่าพี่คิดว่าใช้ให้ถูกจังหวะแต่อย่าใช้เพื่อดึงให้คนกลัว
อ่า อ่า
การดึงให้คนกลัวมันค่อยๆ slow burn horror ก็คือ
เขาเรียกว่าเหมือน
ค่อยๆกลัวสะสม
less is more เออน้อ ย
less is more ก็คือน้อยก็คือมากที่สุด
อืม
atmospheric horror สร้างบรรยากาศหลอน กดดันโดยไม่ต้องใช้ฉากน่ากลัวมากนัก
นึกออกเลย เอา น้ำแข็งแห้งอ่ะ ปล่อยหมอกปล่อยหมอก
ปล่อยหมอก นี่อันนี้
ไอ้หนังผีนี่มัน อยู่หน้าไหนวะมาทีไรนี่คือแบบหมอกเต็มทุกซีนเลย
พี่ยกตัวอย่างให้เรื่องหนึ่งถ้าเกิดใครจำได้เรื่อง Hereditary เนี่ยที่พี่พูดบ่อยเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่ง
อ่า
คือเขา present แล้วว่าน้องเนี่ยแม่งหัวหลุดอะ
อืม
แล้วในห้องนอนเนี่ยก็แค่ให้พี่มองไปที่มุมมืด
อืม
แล้วก็มีเหมือนของเข้าของเกะกะแต่ลักษณะเงาของคนชอบจินตนาการว่าไอ้ของพวกเนี้ยไอ้ตู้เสื้อผ้าไอ้เสื้อที่แขวนอยู่คือคนเนี่ย
อ่า อ่า
ใช้วิธีอย่างเงี้ยก็คือสร้างบรรยากาศให้ดูคลุมเครือเหมือนคนถูกไหมแล้วเขาแบบเอาเป็นแค่ลูกบาสเกตบอลตกมามันคนเราดูก็โยงไปถึงเด็กหัวหลุดแล้วเห็นไหมอันเนี้ยเขาเรียกว่าเขาสร้าง
อืม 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 อืม
atmosphere ที่แม่งน่ากลัวไว้โดยที่ไม่จำเป็นต้องแบบโหต้องไปสู่ศาลเนี่ยเอาแค่บ้านนี่แหละใกล้ตัวสุด
อ่า อ่า อืม
ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหไปนอนกับศพนอนกับผีเพราะนั่นพี่คิดว่ามันประเจิดประเจ้อเกินไป
อืม อืม อืม
อันที่3ก็คือ Gothic Element นะอันนี้ต่างชาติเขาใช้เยอะนะเมืองไทยก็คือเป็นบ้านทรงไทย
อืม อ่า อ่า
ต่างชาติที่เราเห็นกันน่ะเหมือน Amity House ใช่ไหม
มันก็คือความเก่าอะแหละ
เพราะว่า อเมริกาเมื่อก่อนเขาไม่ได้สร้างบ้านกันใหม่เหมือนคนไทยหรอก
อ่า
เขาก็จะสร้างทีก็ 60-70 ปีอยู่แล้ว
ทั้งหมดของยุโรปแหละอ่า ยังไงก็มีคนตายอยู่แล้วอืม
แล้วก็ อย่างพี่เคยอยู่บรุกลินใช่ไหมทั้งบ้านเก่าหมด
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันอยากจะทุบแล้วสร้างใหม่มันไม่มีเพราะฉะนั้นหน้าตาบ้านก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นจะมีความเป็นแบบ
อืม อ่า
สไตล์วิกตอเรียนบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นเนี่ยสไตล์โกธิก
อืม
สถาปัตยกรรมเก่าๆและที่6ก็คือ
อืม
psychological horror
อืม
หมายความว่า เนี่ยแบบเรื่องที่โซเดนเบิร์กที่พี่เชื่อว่าน่าจะมีก็คือความมุ่งเน้นความกลัวที่เกิดจากจิตใจของตัวละครนึกออกไหมไซโคเยอะๆเลย
อืม อืม
ให้คนแบบผู้คนแบบตึงเครียด
อืม
อย่าง Hereditary ก็เป็นเรื่องที่เป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
โดยที่ไม่ต้องเห็นฉากผี
อืม
แต่เห็นความกดดันแบบแม่มาเจอน้องที่พี่ชายเพิ่ง พาน้องไปนั่นอยู่แล้วน้องก็สภาพน้องก็คืออยู่ในรถ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องคนดูเห็นเนี่ย
อืม อืม
แค่จังหวะที่แม่เดินลงไปแล้วเสียงกรี๊ดพี่คิดว่าโห กดดันแบบ
อืม
นึกว่าเหมือนเรื่องไอ้ Midsommar ไม่ต้องเป็นผีนะแต่สร้างความกดดันทางจิตวิทยาอื่นๆนะเนี้ยทำให้คนดูเครียดจริงๆนะเครียดกว่าเจอผีออกมาอีก
อืม อืม อืม
เนี่ยแหละ6องค์ประกอบเนี่ยรับรองได้หนังผีคุณภาพ
ก็สำหรับใครที่ ดูหนังผีจะไปดูเรื่องนี้ก็ตามหรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ตามที่เกี่ยวกับบ้านผีสิงลองดูว่ามันเข้าแก็บเข้าองค์ประกอบเหมือนที่เราได้พูดคุยกันหรือเปล่านะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางที่ช่อง Lighthouse Travel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ